ถึงเวลาแล้วไปสอน TOEIC ดีกว่า
เดี๋ยวนิวอยู่เป็นคนก่อนเธอให้ฉันอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ขึ้นมาแล้วนะ
ชีวิตแรกชีวิต
ว้ายสำนวนปังมากนะคะ เราใช้คำว่า don't go, don't leave me พูดสิคะ
Don't go, don't leave me.
โอ้เป๊ะมาก โอเค อยู่เป็นเพื่อน เพิ่มเนื้อหาแบบว่าให้มันปังกว่านี้นี่ยี่สิบห้าชั่วโมงใช่ไหมก็คือเนื้อหาเข้มข้นแล้วนะแต่อยากเพิ่มสักสองชั่วโมงอ่ะ
อืม
ให้แบบจุกๆไปเลยแบบเยอะๆฉ่ำๆเลยอ่ะ ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ
นิว
ว่า
เธออย่าเม็ดเยอะได้ไหมขอร้อง
วายเม็ดเยอะนะคะ ใช้คำว่า be a lot to handle ค่ะ
ครูพี่นิวเล่นโทรศัพท์เสร็จกี่โมง
ใกล้แล้วค่ะ
มีสอนเนาะเมื่อไหร่จะเสร็จไปแล้วยัง
โอเค โอเคไป แต่ว่าขอสอนนิดนึงนะคะ ไปได้ยังกี่โมงอ่ะ When on earth is it กี่โมงอ่ะ มา
นิว
Why
ผู้ชายคนนั้น
คนไหน อ๋อ
นั่นไงเธอหล่อมากเลยสงสัยนางชาโตแม่ฉันต้องไปตามสืบเรื่องเขาแล้วแหละ
ยังไง อุ๊ย นาตาชานะคะ ก็ spy or undercover agent นาตาชาไปเลยค่ะ ไป
ฉันนอยอ่ะ
เป็นไรคะ
ฉันเตรียมตัวสอบ TOEIC ไม่ทันอ่ะ
โห ไม่ต้องกลัวเนี่ย มาเรียนคอร์สนี้เลยนะฮะ TOEIC Assessment เจ็ดร้อยห้าสิบทันแน่นอน แต่ขอสอนหน่อยคำว่านอยอ่ะเธอ เราใช้คำว่าอะไรได้บ้าง slighted offended hurt crushed อืมไม่ต้องนอยนะ อ่ะ เอาคอร์สไปเรียนนะฮะยี่สิบห้าชั่วโมง unlimited review ด้วยนะ สาม เดือนค่ะ เรียนไปเลยจุกๆ
หูทำถึงยี่สิบห้าชั่วโมงเนื้อหาจุกๆมากเลยนิว
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเรา absolutely nail it ทำถึงค่ะ
เธอรีบปะ
นิดนึงค่ะ
เธอรอก่อนได้ไหม
ทำไม
ฉันจะไปคิตตี้มารุอีก่อน
ว้ายคิตตี้มารุอีก็คือไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมอุ้ยไป
ใช่
take a dump or go to the restroom ค่ะ ไป ไปคิตตี้มารุอีเป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับศัพท์ตัวมัม อี พี ที่ สอง ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วถ้าอยากให้มาทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ แล้วถ้ามีคำศัพท์ตัวมัมมาอีกครูพี่นิว และทีมงาน XChange English จะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย